จานง่ายมาเลยก็ได้แบบฟรีสไตล์
เอาไปตอน
ฟรีสไตล์เหรอกินได้สามคนไปสั่ง
กะเพรารวม ไข่ดาวสองฟอง
ไข่ดาวสองฟองนะจ๊ะ
บัวตัวไปอยู่
ต้องทำไข่ดาวก่อน เอา เก่ง
ไข่หมด
ไข่หมด
บอก
แบบให้เพิ่ม
ได้ไข่ได้ใบเดียว
แบบให้เพิ่ม
ไข่กูเบิด บักไผ่บ้างมือนั่นก็บ่ได้เอาน้ำมัน
ไม่มีค่ะ
ไม่หมายจะไปซื้อเฮียนยายซีไปเอ้าเอ้าเอามาเท่านี้ก่อน
ใช่บอสแม่
จ้า เดี๋ยวได้ไข่ดาวหน่วยเดียวมันเหลืออยู่หน่วยเดียวจ้า
กระเพราให้เป็นจานใหญ่มาเลยนะจ๊ะ
จ้า ไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่รีบค่ะ
เอ่ออยู่มืดมือเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อแลงจังกินสั่น
ทุ่มนึงเลยแม่
ฮะ
เลือดทุ่มนึงเลยเนาะ
หลายหลายก็นั่นก็ได้ค่ะสองทุ่มสามทุ่มก็ว่ากันได้จ้าแต่ว่าต้องต้องเก็บโต๊ะออกก่อนจังนอนได้ <laughs>
ต้องมาเห็นก็ในบ้านเด้อ
เอาในบ้านมันก็บ่มีห้องเนาะสู่ ไม่ห้องมันมีห้องเล็กๆไงมี
แม่จะไปเปิดร้านอยู่ทุ่งนาเหรอ
เสียไปเปิดบ่
ไปเดี๋ยวจะใช่บรรยากาศจะดี
สิน้ำไปบ่ ชนะเลิศอยู่
จะมาอุดหนุนทุกอาทิตย์เลย
อามาแต่ละฮะ
งานมันมาเติมหน่อย
มันมาอีกเลย
มันมาอีก
บ่รู้ล่ะให้แม่มาแต่นอกก่อน
บอกคุณมัดตอนไงแต่
มะฮุงมันหีเขียวเนาะ มะฮุงมันหีเขียว เอา
เออทอดไข่ดาว
กระทะใหม่กระทะมันมันมีน้ำมันจะได้ติดนะ
มาจากขอนแก่นเลยนะ
มาจากขอนแก่นนะจ๊ะ
แม่มีข้าวโพดไหม
มีจ้า
ตำข้าวโพดได้ไหม
อาบาลาตราได้ได้
ตำแบบไทย
ตำแบบไทยโอเค โอเคนะคะ ดับก่อนกิ่งช่วยติดตามบักพริก น้ำพริกก่อนนะจ้าไม่หมายไปซื้อใคร
มันเจ็บลงมา
อ่าผัดอะไรน่ะกะเพรากะเพราจานใหญ่เลยใช่ไหม่
กะเพรารวม ใช
เอาใหญ่กินได้สามคน
กะเพรารวม จ้ากินสี่คนก็ได้จ้า
เอาไข่ดาวสี่ฟอง
จ้าเดี๋ยวไม่ใช่หมายไปซื้อไข่มาก่อน เอาแม่มื้อนั้นเขามาขายแม่เพราะว่ามันเหลือหลายอยู่แม่ก็เลยบ่เอามันผัดมืดแล้วจ้า มันมามันบ่เบแม่น้อย บักไผ่แหม่
ก๋วยเตี๋ยวไหม เตี๋ยวเลยนะแม่
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยว
เกาเหลาแม่
จ้าเดี๋ยวค่ะเฮ็ดไปทีละอย่างก็จะลูกขากินไปก่อนนะคะ
แก่แห้งเลยแม่
จ้า เดี๋ยวผัดกะเพราก่อนนะคะ
ผัดหรือยังนี่กะเพรานี่
ผัดแล้วจ้า
แล้วหมูสองแล้วแม่
ยังเกาะ
แคบหมูสอง
ที่เอามาขายไม่มีแล้วเหรอแม่
เรียกเต้จ้า ยังเกาะ
แคบหมูที่เอามาขายไม่มีแล้วเหรอ
มีถัดสั่งอ่ะ
แคบหมูวันที่สั่งมาเหรอ
ถ้ามาวางขายหน้าร้านนี่มันมันไม่ได้เดี๋ยวกิ่งจะสั่งเป็นล็อตมานะคะ
น่าจะมีลูกชิ้นเลย
แล้วทำไมที่ขาด
มันหลุดจริงมันภาษามาคีกัน
มัน หนังมันหลุด
มันไม่สามัคคีกันเนาะ
งงว่าที่คาดแบบว่า
เออเนาะมันเป็นแต่สั่ง
หรือว่าเป็นเข็มขัดจริงๆเลย
บ่ มันหลุดบางหัน รวมนะคะเนี่ย
รวมครับกะเพรารวมเนี่ย
ใช่ไหม
ความรวดเร็ว ของเชฟบุ๊นี่ ว้าว
วันนี้ วันนี้แม่อารมณ์ดี
เอออารมณ์ดี
เพราะว่าลูกลูกชายแม่กลับมาแล้ว แต่เป็นคนยังอยากอยู่ด้วย ว่าน้าแม่ไปไหนเนี่ย นั่นเห็นบ่ แต่เป็นคนยังอยากอยู่นะสุนะ ฮะ เออ
กะเพราหอมมากแม่จะว่า
อะไรนะ
หอมมาก
มันขิวนะคะลูก แม่ว่าปานนี้ยังอยากอยู่นะคนมันมันแสบดังกระดอสนอกนั่นเห็นบ่ อันนี้รวมเลยนะครับ
นี่อ่ะ
วันนี้อารมณ์ดีค่ะ อารมณ์ดีเพราะมีความสุข
มี
พอน้องน้ำโชคกลับมาแล้วเราได้กลับมาทุกอย่างแล้ว
แม่มีปูดองไหม
ไม่มีจ้า
ทำอะไรก็ไม่มี
ไม่มีนะ
แม่ทะเล
ต่อไปอะไรอีกเนี่ย
ข้าวผัดรวมมิตร
ข้าวผัดเหรอ
เกาเหลาอืม
อันนี้จานใหญ่นึงนะคะ จานละห้าร้อยค่ะ จานใหญ่จานละห้าร้อยนะคะลูก
ยังแม่
อ๋อสั่งได้ใช่ไหมเอาแบบ
เออ
ใหญ่ๆเฮ้ย โอ้ย อืม
จานใหญ่นะคะจานละห้าร้อยค่ะ
ค่ะมาเลยค่ะแม่
เอาแม่
<laughs>
ไข่ดาวดี
โอ๊ย ไข่ดาวได้ฟองหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาอีกก่อน นั่นเห็นว่าปาดว่าสั่น เอาไก่ยามาจานใหญ่นะลูกขา เดี๋ยวดาวก่อนนะคะ ได้หนึ่งฟองแล้วนะคะ
มีไข่นี่
เออ
อร่อยมาก
อร่อยละเนาะฝีมือรุ่นนี้เนาะ
ไข่ดาว
ไข่ดาวกี่ฟองคะ
ไข่ดาวสองฟองแม่ทอดยัง เอาไปไข่เจียวไหม
ฮะ อันแม่ แม่ดาวหน่วยหนึ่งแล้ว
โอเคดาวด้วยเจียวด้วยเอามาเลย
อืมได้
ก็สั่งเป็นครับ
ก็นั่นแหละทำเป็นกลับมาเลยแม่คิดตังค์มาเลย
อะไรอีกนะ เอาเอาเอาเป็นไข่เป็นกราฟดี
ค่ะแม่
จ้าไข่เจียว
ไข่เจียวนะคะ
ก็
ไข่เจียวหมูสับเป็นกับนะแม่
สามฟองสองฟองสามฟอง
จ้า กระแซบแล้วเนาะ
แต่ยิน
ได้ยินจ้าหูทิพนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ มือเลี้ยงยังกลับก็ได้จ้า
พวกไปเจียงช่วง
เกี่ยงความวางใด
มันแสบ
มันแสบ <laughs> มันแสบไร เอา มีดอันปังตอเขาไปใส่ไม่หมาย
แม่บอกแล้วว่า
เห็นแล้วจ้า หมูสับด้วยใช่ไหมคะ
ดู
แม่ตำอีกหน่อยนะ
โอ้ยสูเห็นมันแล้วอันนี้ก่อน
เลยเลยสิลืมบ่
จะฟัง เออมันลืมนะคะเดี๋ยวให้แม่เฮ็ดดีก่อนลูกขาฮีอาจึงปึง
สับกระโปดน้ำเด้อ
จ้า เดี๋ยวนะจ๊ะทำไข่เจียวหมูสับก่อนนะแก หมูสับมันสิสุกเห็นมั้ย
เขาอาจจะกินดิบได้
เออบ่ได้บ่กินดิบดอก ผู้หญิงเขาไม่กินดิบหรอกค่ะ โอ้เจ้าหมาผู้ใดนี่ยายจาก เจ้าหมาผู้ใด เจ้าไข่ดาวตัวนี้ล่ะเอาปากไปเลยมันบ่เอาปากไปเลย
ใช่ก็เอา ทับไปเลย ทับไข่เจียวไปเลยแม่เจียวเสร็จไหม
เออ
แม่น่าจะขายลูกชิ้นด้วย
พี่ แม่ขายบ่ไหวดอกเก่งผมไม่สิขายบ่ ไม่เก่งเมื่อก่อนขายอยู่นะ
เอาเก่งขายอยู่เหรอ
เออแต่กี่เก่งขายโดยเก่งบ่ขายค่ะ
เก่งคือเจ้าเหรอ
ขายบ่ไหวดอกตื่นสวย
นี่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  น่ากินมาก
ให้มันสุกก่อนนี่ เอาแต่ตลาดตลาดครับนะ
โอไมครอนเหรอแม่
โอไมครอนเขาเสียไปโดนแล้ว
เอ้า เหรอแม่
โอไมครอนเสียไปนานแล้วนะคะเพราะว่ารักษาสองเทียมันบ่หายเขาเสียแล้วได้ได้ตัวนี้มาแทนเพราะว่าเขามาปล่อยถิ่มไว้อยู่อยู่อยู่หลังบ้าน แม่ออกไปยังมื้อเช้าเห็นห้องเงี้ยวๆแม่ก็เลยเก็บมาเลี้ยงอีกได้เดือนหนึ่งก็หายไปสามวันก็กลับมาแล้ววันนี้ โอ๊ยโอ๊ย
พริก นานพอดีเลยนะเห็นบอกแม่
อุ้ยใหม่เลยนี่
เห็นบอกว่า
ขาเบาหลายน่ะ เธอชวนแม่เว้าหน่อยเห็นบอ
ไข่ ไข่ดาว
มันไม่ดำหรอกเก่งมันกรอบ มันกรอบนะคะลูกมันไม่ไหม้นะ เธอชวนแม่เว้าเนาะสู
เออ
แต่ว่ามันกรอบนะเก
เออเออ่เออได้ได้ได้
ง มันกรอบนะเนี่ยอย่ามาบอกไข่ดำเด้อ เขาเรียกว่าไข่กรอบจ้า เพราะว่าเจ้าของอย่างว่าสวนแม่เว้าเนาะ
เออเออ
เขาเรียกว่าไข่กรอบนะคะ เอาซอสพริกไหมคะเนี่ย เอาซอสพริกไหมคะลูก
ไม่เอาหรอกครับแม่
เอามา มันบ่ใหม่ดอกมันกรอบ
เนาะ
แล้วอะไรต่อคะ
ข้าวผัด